โอเคครับ ต่อไปเรามาดูข้อสอบ NETSAT ครั้งที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กัน นะครับ ข้อสอบ NETSAT ข้อ หนึ่ง ครับ บอกว่าจากเหตุการณ์ไฟไหม้ในลอสแอนเจลิสนะครับทำให้ผู้คนตระหนัก อย่างชัดเจนว่าสภาพอากาศที่เลวร้ายนำไปสู่การเสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้นะครับรวมถึงปัจจัยอื่นๆนะครับอย่างเช่นลมแรง ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการกระจายของไฟป่า วิธีการที่จะสามารถดับไฟป่าได้จึงจำเป็นต้องใช้สารประเภทหนึ่งนะครับที่มีคุณสมบัติตามป้าย สัญลักษณ์ต่อไปนี้นะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ในระบบ เอ็น เอฟ พี เอ ดังรูป ถามว่าสารเคมีเนี่ยจะแสดงคุณสมบัติใดต่อไปนี้นะครับ โอเคครับ ข้อนี้เป็นเรื่องอ ความปลอดภัยในปฏิบัติการเคมีนะลูกนะเป็นบทที่หนึ่งของในเคมีม สี่ นะครับโดยปกติแล้วนะลูกนะนักเรียนจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับระบบตัวนี้มากนักเนื่องจากว่านักเรียนจะไปโฟกัสกันที่ระบบอีกระบบหนึ่งที่ชื่อว่าระบบ จี เอช เอส ตัวนี้ครับเป็นหลักนะครับนะโดยส่วนใหญ่นะลูกนะนักเรียนก็จะไปโฟกัสกับกับกับสัญลักษณ์ในระบบนี้เป็นหลักนะครับเนื่องจากว่าสัญลักษณ์จะค่อนข้างมีเอกลักษณ์แล้วก็ ดูแล้วมีความหมายนัยยะจากภาพนะครับแต่ถ้าพูดถึงระบบ ตัวนี้นะครับระบบ เอ็น เอฟ พี เอ ตัวนี้นักเรียนจะโฟกัสน้อยกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนมาเจอข้อสอบในลักษณะนี้จะเป็นปัญหาค่อนข้างมากนะครับนะ ไม่ว่าเฉพาะนักเรียนครับจะเป็นเป็นครูก็เช่นเดียวกันครับในตอนที่อยู่ในห้องเรียนในตอนที่สอนแบบนี้ครับเรื่องเหล่านี้ก็อาจจะพอที่จะคุ้นหูคุ้นตากันบ้างแต่พอ ผ่านเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ สิ่งที่จะอยู่ในหัวก็คือจะเป็นระบบ จี เอช เอส มากกว่านะครับระบบนี้ก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อย อยู่ในความทรงจำมากนักนะครับ แต่ถ้าเรามาเจอข้อสอบลักษณะนี้นะเราเราก็จำเป็นที่ต้องเก็บคะแนนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะพยายามที่จะวิเคราะห์องค์ประกอบต่างๆเพื่อนำมาซึ่งคำตอบนะลูกนะ อ่ะประการแรกครับประการแรกเราลองเดาก่อนซิว่า ถ้าออกมาลักษณะนี้เราจะตีกรอบคำตอบของข้อนี้อย่างไรนะครับ นักเรียนดูนะครับ ตอนนี้เป็นการเดาเป็นการอนุมานก่อนนะลูกนะ เสร็จแล้วเราค่อยไปดูคำตอบซิว่าสิ่งที่เราเดาหรือสิ่งที่เราอนุมานนั้นน่ะจะใกล้เคียงกับคำตอบจริงๆมากน้อยแค่ไหนนะครับ ดูครับ เขาบอกว่าข้อหนึ่งนะ สัญลักษณ์เนี้ยเป็นสารประเภทไวไฟ สองคือสารเนี้ยเป็นสารประเภทออกซิไดซ์ สามคือเป็นสารกัดกร่อน หรือสี่เป็นอันตรายเล็กน้อย โอเคนะครับ นักเรียนดูนะลูกนะ เนื่องจากว่าตัวเนี้ยโจทย์ของเขาระบุว่าเป็นอะไรครับ เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้สารเคมีสารเนี้ยครับ เอามาทำไมครับ เอามาดับไฟป่า เอามาดับไฟป่านั่นก็หมายความว่า มันจะต้องทำให้ไฟดับครับ มันจะต้องไม่ทำให้มันติดไฟ เพราะฉะนั้นสารนี้ควรเป็นวัตถุไวไฟใช่ไหม นักเรียนก็จะตอบโดย common sense ของนักเรียนเลยครับว่าไม่ควรจะใช่ครับ และมันต้องไม่ใช่แน่ๆ เนื่องจากจะเอาสารที่ไวไฟมาดับไฟป่าคงไม่ใช่ครับ สารที่เป็นสารออกซิไดซ์ใช่ไหม นักเรียนจะจำไม่ได้ครับว่าสารออกซิไดซ์เป็นยังไง นักเรียนจะผ่านไปก่อนครับ สาม สารนี้เป็นสารกัดกร่อนไหม สารนี้เป็นสารกัดกร่อนหรือไม่ โดยปกตินะนักเรียนนะ นักเรียนก็จะนึกถึงสารกัดกร่อนอย่างเช่นกรดนะครับ เวลาหยดลงมือแล้วจะเป็นไงครับ มันจะทำให้เราแสบ มันจะกัดผิวหนังเราแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นสารนี้เอามาดับไฟป่าโรยลงมาใส่กับ ป่าที่ติดไฟ ซึ่งอาจจะมีสิ่งมีชีวิตตัวอื่นอยู่บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเอาสารที่กัดกร่อนมาโปรยลงไปมาโรยลงไป ดูเหมือนจะไม่ค่อยสัมพันธ์กัน ไม่สอดคล้องกัน เพราะฉะนั้นนักเรียนควรจะตัดข้อนี้ออกครับ และข้อสี่ครับบอกว่าสารนี้เป็นอันตรายต่อสุขภาพเล็กน้อย โดยนัยยะก็คือเวลาโปรยมาเพื่อดับไฟ เสร็จแล้วควรจะมีผลต่อสุขภาพมากไหม ไม่ควรมากหรือไม่ควรจะมี เพราะฉะนั้นหรือไม่ควรจะเป็น พิษหรือว่าเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมทั้งในระยะสั้นและระยะยาว เพราะฉะนั้นตัวนี้ควรจะเป็นไปได้ครับ แต่สิ่งที่นักเรียนจะยังไม่มั่นใจก็คือเป็นสารออกซิไดซ์ สารออกซิไดซ์คืออะไร นักเรียนครับนี่คิดแบบนี้ครับ นักเรียนจำนิดนึงนะ สารออกซิไดซ์ก็คือสารที่จะทำให้ตัวอื่นติดไฟง่ายขึ้นครับ เห็นนะ สารออกซิไดซ์ก็คือสารที่จะทำให้ตัวอื่นติดไฟง่ายขึ้น นั่นหมายความว่าสารนั้นจะสามารถปล่อยแก๊สออกซิเจนออกมา หรือว่าสลายตัวให้แก๊สออกซิเจนออกมา เพื่อให้แก๊สออกซิเจนเนี่ยไปทำปฏิกิริยาหรือเกิดการเผาไหม้กับสารอื่นได้ง่ายขึ้นได้ดีขึ้นนะครับให้นักเรียนจำแบบนี้นะ ถ้านักเรียนจำไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนจำทราบว่าสารออกซิไดซ์คืออะไร นักเรียนก็จะเข้าใจว่าจะต้องไม่ใช่สารออกซิไดซ์ เนื่องจากสารออกซิไดซ์เนี่ยทำให้ไฟติดง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะดับไฟเราไม่ควรจะใช้ตัวนี้ เพราะฉะนั้นจากการวิเคราะห์แบบนี้ลูกเราก็จะพอจะมองออกว่าคำตอบข้อนี้ควรจะเป็นข้ออะไรครับ ควรจะเป็นข้อสี่ครับ เราควรจะตอบข้อสี่ นะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือระบบ เอ็น เอฟ พี อี นะครับ ทีนี้ เมื่อเราเมื่อเรา ลองเดาลักษณะแบบนี้แล้ว เรามาดูคำตอบด้วยการค้นหรือโดยการดูคำตอบจริงๆซิว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะพยายามค้นครับว่าสิ่งที่เราจะเดาเนี่ยถูกต้องหรือไม่ เวลาค้นนักเรียนก็จะ ไปค้นดูจากความหมายของสัญลักษณ์ตัวนี้ครับ ความหมายของซึ่งนักเรียนจะได้ออกมาลักษณะแบบนี้ และนักเรียนก็มาเทียบเคียงดูครับว่า ช่องด้านซ้ายเนี่ยครับคือ ความเป็นอันตรายต่อสุขภาพ อ๋อ เป็นอันตรายต่อสุขภาพเล็กน้อย โอเค สัมพันธ์ครับได้ ช่องข้างบนคือสีแดง สีแดงคืออะไรครับ ความไวไฟครับ ความไวไฟเป็นเลขอะไรครับ เป็นเลขศูนย์ครับ แสดงว่าไวไฟไหม ไม่ไวไฟครับ เพราะฉะนั้นเราตัดออกถูกแล้ว และอันที่สามก็คือมีความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยา ก็คือเกิดปฏิกิริยาได้ดี ตัวนี้ควรจะเกิดปฏิกิริยาได้ดีไหม ไม่ควรครับ ไม่ควร เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นเลขอะไรครับ แล้วก็เป็นเลขศูนย์ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราตอบข้อสี่ควรจะใช่ใช่ไหม คำตอบคือใช่ครับนะ เพราะฉะนั้นยืนยันคำตอบต้องเป็นต้องเป็นข้อสี่ครับ แต่แต่อย่างที่บอกนะลูกนะ เนื่องจากว่าโดยปกติแล้วในห้องเรียนเนี่ยนักเรียนจะโฟกัสไปที่ระบบ จี เอช เอส ตัวนี้มากกว่านะลูกนะ เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนเจอตัวนี้ มันมีความเป็นไปได้ว่านักเรียนจะจะจะจำจะลืม ครับ ลืมมาเป็นเรื่องปกติครับ แต่ให้นักเรียนดูตรงนี้นิดนึงครับ ด้านซ้ายเนี่ยครับ ด้านซ้ายนี่ ถ้าจำความหมายไม่ได้ หรือจำสีไม่ได้ นักเรียนควรจะจำตัวเลขได้ว่าระบบตัวนี้มีตัวเลขหนึ่งมีตัวเลขศูนย์ถึงเท่าไหร่ครับศูนย์ถึงสี่ ศูนย์หมายถึง มีความอันตรายน้อย หรือมีความรุนแรงน้อย ในขณะที่สี่คืออะไรครับ มีความรุนแรงมากนะตัวนี้นักเรียนพอจะจำได้ เพราะฉะนั้นนักเรียนควรจะจำเลขศูนย์ถึงเลขสี่ครับเสร็จแล้วนักเรียนก็ใช้วิธีการวิเคราะห์อะไรองค์ประกอบต่างๆ เพื่อจะตีกรอบคำตอบนะลูกนะนะซึ่งถ้าบางคนอาจจะจำได้ว่าด้านซ้ายเนี่ยคือความเป็นอันตรายต่อสุขภาพ หรืออาจจะจำช่องใดช่องหนึ่งอย่างเช่นตัวข้างบนเนี่ยเป็นความไวไฟ และตัวนี้เป็นสีแดงให้นักเรียนลองผ่านหูผ่านตาว่าสีแดงเนี่ยคือความไวไฟ และตัวเลขศูนย์ถึงสี่นั้นก็คือระดับความรุนแรงของการไวไฟน้อยกับกับมาก เพราะฉะนั้นนักเรียนจะใช้ตรรกะเนี้ยในการตีกรอบคำตอบในการหาคำตอบได้ง่ายขึ้นนะลูกนะ อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะครับ โอเคครับ ต่อไปเรามาดูข้อสอบข้อที่มีลักษณะลักษณะคล้ายๆกันในข้อที่ในข้อแรกนะครับ ที่มีลักษณะคล้ายๆกันกับข้อสอบ NETSAT นะครับ ข้อนี้เป็นข้อสอบโอลิมปิกปี หกเจ็ด นะครับ บอกว่าสารเคมีชนิดหนึ่งครับ หากโดนมือจะทำให้เกิดอาการระคายเคืองนะครับ และบอกว่าหากได้รับสารนี้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปีจะทำให้เป็นมะเร็งนะครับ แล้วก็มีจุดวาบไฟที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ ถามว่าฉลากบนขวดสารเคมีเนี้ยควรจะเป็น ข้อใดต่อไปนี้นะครับ นะโอเคครับ และระบบนี้เป็นระบบ จี เอช เอส นะครับ ซึ่งเป็นระบบที่นักเรียนส่วนใหญ่นะก็จะคุ้นเคยมากกว่าระบบในข้อข้อหลักตะกี้นะครับ ซึ่งนักเรียนจะคุ้นเคยหรือพยายามที่จะโฟกัสกับระบบนี้มากกว่านะครับ เนื่องจากว่าภาพแต่ละภาพเนี่ยจะมีความหมายหรือจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ที่ชวนให้นักเรียนจำได้มากกว่ามากกว่าระบบตะกี้นี้นะครับ นะ ทีนี้ปัญหาของนักเรียนก็คือนะไม่ว่าจะเป็นม สี่ หรือม ห้า ม หก ก็ตามนะลูกนะ เวลานักเรียนเจอแบบนี้คือนักเรียนจะ จำความหมายของแต่ละภาพได้ไม่แม่นเป๊ะๆนะครับ นักเรียนมักจะใช้ความคุ้นเคยและก็พอจะอนุมานหรือว่าพยายามที่จะตีความหมายจากภาพเอานะครับ อย่างเช่นครับอย่างเช่น นักเรียนจะเห็นภาพสองภาพนี้ครับภาพสองภาพนี้ ภาพสองภาพสองสองตัวนี้จะมีลักษณะคล้ายๆกัน คือมีมีรูปเปลวไฟ นักเรียนก็จะเข้าใจว่ามันเกี่ยวข้องกับไฟ อย่างเช่น นักเรียนก็จะจำได้ว่าตัวหนึ่งจะต้องเป็นไงนะครับ ตัวหนึ่งจะต้องติดไฟง่าย หรือทำให้ติดไฟอะไรนะ หรือเป็นสารไวไฟ นักเรียนจะพอจะจำได้จากสัญลักษณ์แบบนี้ครับ แต่ว่าพอมาเจอสัญลักษณ์อีกสัญลักษณ์ที่มีลักษณะเป็นไงครับ คล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้นักเรียนจะไม่มั่นใจครับว่าไอสารว่าไฟที่ว่าเนี่ยของนักเรียนเนี่ยคือสัญลักษณ์ไหน ครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ตัวอื่นนักเรียนมักจะจำได้หรือมักจะเข้าใจจากภาพได้อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่น ตัวนี้หมายความว่า ได้รับสารนั้นแล้วเป็นอันตรายถึงตายได้ทันที นะครับ ได้รับอันตรายบาดเจ็บสาหัสทันที หรืออาจจะตายได้ทันทีอะไรทำนองนี้นะครับ ตัวนี้นะ ถ้าเป็นตัวนี้ นักเรียนก็พอจะเอาอนุมานออกครับว่าตัวนี้คือสารอะไรครับ คือสารที่กัดกร่อนครับ ตัวนี้เวลาหยดลงมือแล้วเป็นไงครับ แล้วก็นักเรียนก็จะเข้าใจว่ามันจะต้องแสบ มันจะต้องกัดกร่อนกับอะไรทำนองนี้ครับ และและ ถ้าเป็นตัวนี้ครับ บางคนอาจจะจำไม่ได้ พอจำไม่ได้เนี่ยนักเรียนจะทำยังไงครับ นักเรียนจะพยายามจะตีความจากภาพครับ และถ้านักเรียนเปรียบเทียบกันสองตัวนี้ครับสองตัวนี้นะ ตัวนี้เห็นภาพหัวกะโหลกแบบนี้ แสดงว่า นัยยะคือตายทันทีว่าอย่างนั้นครับนัยยะคือตายทันที เพราะฉะนั้นตัวนี้จะมีอีกตัวหนึ่งคือไม่ตายทันทีนักเรียนจะคิดแบบนี้นะความหมายไม่ได้หมายความว่าตายทันทีนะแต่หมายว่าบาดเจ็บหรือว่าเป็นอันตรายสาหัสทันทีส่วนตัวนี้จะหมายถึงไม่ได้เป็นอันตรายทันทีแต่จะเป็นไงครับแต่จะสะสมต่อเนื่องแล้วเป็นอันตรายในภายหลัง เข้าใจนะลูกนะเนี่ยนักเรียนจะตีความลักษณะแบบนี้ครับและก็จะเป็นอย่างอย่างนั้นอย่างที่นักเรียนตีความนั้นสิ่งที่นักเรียนอาจจะจำไม่ได้หรืออาจจะจำยากนิดนึงคือตัวนี้ครับตัวนี้นักเรียนอาจจะจำไม่ได้ครับ และถ้าจะเดาถ้าจะเดานักเรียนก็จะเดาแบบนี้ครับนักเรียนดูนะนักเรียนดูนะ ตัวแรกครับเขาบอกว่าทำให้เกิดการระคายเคือง ระคายเคืองนักเรียนดูด้านแรกด้านซ้ายเนี่ยเป็นอะไรครับที่เกี่ยวกับไฟหมดเลยแสดงว่าเซตนี้คือเกี่ยวกับอะไรครับเกี่ยวกับการวาบไฟ เกี่ยวกับการวาบไฟแสดงว่าเซตนี้คือเซตนี้ ครับโอเคนะและนักเรียนเห็นอะไรครับทีนี้เห็นเป็นมะเร็งครับมะเร็งแสดงว่าเป็นอะไรครับอยู่เซตนี้ครับนักเรียนจะเข้าใจว่าอยู่เซตนี้ โอเคนะนี่เนี่ยคือมะเร็งคือเซตนี้แสดงว่าไอ้ตัวนี้คืออะไรครับไอ้ตัวนี้คือระคายเคือง เราจะมองแบบนี้นะครับเราจะมองแบบนี้นะ อ่ะโอเคครับเรามาดูตัวแรกก่อน ที่บอกว่าวาบไฟยี่สิบองศาเซลเซียสยี่สิบองศาเซลเซียสก็คือติดไฟได้เองที่อุณหภูมิยี่สิบองศาเซลเซียส นะครับเพราะฉะนั้นจะติดไฟง่ายพอติดไฟง่ายปุ๊บนักเรียนจะเป็นไงครับทีนี้ นักเรียนก็จะจำไม่ได้ครับว่าสัญลักษณ์ไหนกันแน่ระหว่างสัญลักษณ์ตัวข้อหนึ่งแบบนี้กับสัญลักษณ์ที่มีกลมๆแล้วมีไฟแบบนี้นักเรียนอาจจะจำไม่ได้ถ้าจำไม่ได้นักเรียนจะเอาไว้ก่อนครับนะเอาไว้ก่อน อันที่สองคืออันที่สองคือ ทำให้เป็นมะเร็งซึ่งเป็นตัวนี้เสร็จแล้วตัวนี้นักเรียนจะพอจะทำได้เลยเนื่องจากถ้าเป็นมะเร็งจะต้องใช้เวลาหลายปีไหมครับกว่าจะเป็นมะเร็ง จะต้องใช้เวลาครับเพราะฉะนั้นนักเรียนจะเป็นไงครับนักเรียนจะตัดข้อสามกับข้อสี่ออกไปครับเนื่องจากเป็นอะไรครับตัวนี้คือจะเกิดอันตรายทันทีตายทันทีว่าอย่างง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นจะเหลือแค่ข้อหนึ่งกับข้อข้อสองครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็จะอะไรครับระคายเคืองครับทีนี้คำว่าระคายเคืองคือเซตบนหรือเซตล่างซึ่งจากโจทย์บอกแล้วว่าต้องเป็นเซตอะไรครับต้องเป็นเซตบนครับแสดงว่าตัวนี้ต้องหมายถึงระคายเคือง นะเวลาวิเคราะห์จะออกมาลักษณะแบบนี้แสดงว่าเหลือตัวเดียวครับว่าคือตัวนี้ไอ้ว่าไฟเนี่ยคือไอ้ไฟแบบนี้หรือไอ้ไฟมีกลมๆแบบนี้ ครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็จะพยายามตีกรอบถ้านักเรียนจำไม่ได้นักเรียนก็จะเดาครับนะแต่ถ้าใครที่จำได้ครับนักเรียนก็จะเข้าใจว่าตัวนี้คือสารที่วาบไฟและตัวล่างคือสารที่อะไรครับเป็นสารตัวออกซิไดซ์ครับทำให้ติดไฟง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเข้าใจแบบนี้นักเรียนก็จะตอบข้อข้อหนึ่งครับแต่ถ้านักเรียนจำไม่ได้นักเรียนก็จะเดาระหว่างหนึ่งกับกับสองซึ่งส่วนใหญ่นักเรียนก็จะเดาข้อหนึ่งมากกว่านะครับเนื่องจากนักเรียนเป็นไงครับนักเรียนคุ้นเคยมากกว่าครับ อันนี้คือข้อสอบที่มีลักษณะคล้ายๆกันกับข้อสอบ NETSAT ในข้อที่หนึ่งนะครับแต่ข้อนี้จะเป็นข้อสอบในระบบ จี เอช เอส นะครับ โอเคครับ ต่อไปเรามาดูข้อสอบที่มีลักษณะคล้ายๆกับข้อสอบ NETSAT ในข้อ หนึ่ง ในข้อที่ สอง กันนะครับ ข้อนี้ครับเป็นข้อสอบ แพท สอง ในปี หกสี่ นะครับนะ แพท สอง ในปี หกสี่ นะเขาบอกว่าบนสลากบรรจุภัณฑ์สารเคมีนะครับจะแสดงสัญลักษณ์ความเป็นอันตรายในระบบ จี เอช เอส แบบนี้ครับ ประการแรกเขารู้ว่านักเรียนจะอาจจะจำไม่ได้ครับเขาก็เลยให้บอกมาเลยครับว่า สัญลักษณ์แต่สัญลักษณ์นั้นนะมีความหมายอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้น โจทย์รู้ว่านักเรียนอาจจะจำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยให้มาเลยครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับนักเรียนไปดูเองนะลูกนะ นะเสร็จแล้วก็ถามว่าสารเคมีชนิดหนึ่งครับมีจุดวาบไฟที่ สิบ องศาเซลเซียสนะครับนะแล้วก็เมื่อสัมผัสผิวหนังแล้วก็จะเกิดอะไรครับเกิดอาการระคายเคืองและถ้าได้รับต่อเนื่องเป็นเวลานานจะทำให้อะไรครับเป็นหมันแล้วก็สำคัญคือความว่าเป็นเวลานานนะครับถามว่า สลากของสารเคมีนั้นควรจะแสดงสัญลักษณ์ใดครับโอเคครับ อย่างที่บอกนะเนื่องจากว่าข้อสอบนี้เป็นข้อสอบแพทสองในปีหกสี่นะลูกนะและในข้อสอบนั้น โดยปกติเวลาสอบแพท แล้วก็ A level แบบนี้ลูกจะเป็นนักเรียนชั้นม หกนะแต่ว่านักเรียนส่วนใหญ่เรียนเรื่องสลากสารเคมีเนี่ยเราจะเรียนตอนม สี่ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะมองว่านักเรียนอาจจะจำไม่ได้หรือ ลืมไปแล้วนะครับเขาก็เลยให้ข้อมูลมาก่อนเลยแล้วให้วิเคราะห์เอานะครับเพราะฉะนั้น ลักษณะแบบนี้ก็จะ ก็จะ มีข้อดีบางประการนะครับมีข้อดีบางประการนะก็คือนักเรียนอาจจะจำไม่ได้นักเรียนก็สามารถวิเคราะห์ออกจากข้อมูลที่เขาให้เลยนะครับนะ แต่ถ้าเป็นข้อสอบสนามอื่นๆมีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะไม่ให้มานะลูกนะเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนพอที่จะจำได้หรือนักเรียนพอที่จะตีความจากภาพได้นักเรียนควรจะทำได้แบบนั้นนะครับนะและตอนนี้เราพอจะเห็นมาแล้วจากข้อตะกี้เนี่ยครับว่าเราวิเคราะห์มาแล้วเราตีกรอบมาแล้วเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องที่จะจะใช้ข้อมูลด้านบนเราพยายามที่จะวิเคราะห์เอาจากสัญลักษณ์จริงๆเลยนะครับนะ อ่ะโอเคครับ ครูสมมุติว่าเราวิเคราะห์ข้างบนมาพอสมควรแล้วนะลูกนะเพราะฉะนั้นเราจะพยายามจะไม่ดูนะยกเว้นว่า เราจะจำไม่ได้จริงๆหรือเราจะจะพยายามหาคำตอบในตอนท้ายจริงๆเราถึงถึงจะลองเปรียบเทียบดูนะ เขาบอกว่า เขาไม่มีจุดวาบไฟสิบองศาเซลเซียสเนื่องจากไอ้ตะกี้นี่กับเราพอจะเข้าใจว่า ไอ้ตัวเนี้ยกับตัวนี้ต่างกันก็คือตัวนี้คือ สารเคมีที่ไวไฟครับส่วนตัวนี้คืออะไรนะสารเคมีที่เป็นตัว oxidize คือตัวที่ทำให้ไฟติดง่ายครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราโฟกัสมาแล้วในข้อตะกี้เนี่ยเราก็เลยบอกได้เลยครับว่าต้องไม่ใช่ข้อหนึ่งกับข้อข้อสองครับ เข้าใจนะลูกนะเพราะฉะนั้นจะต้องเป็นสัญลักษณ์นี้ครับ อันที่สองคือเกิดการระคายเคืองเหมือนกันกับข้อตะกี้นี่ครับเพราะฉะนั้นก็จะเหลืออะไรครับเหลือเหลือสามกับห้าครับ และตัวนี้บอกว่าอะไรครับได้รับต่อเนื่องเป็นเวลานานถึงจะเกิดอาการแสดงว่าต้องเป็นข้ออะไรครับต้องเป็นข้อห้าครับลักษณะแบบนี้ครับเนี่ยนะจะเป็นลักษณะนี้ เอกสารชุดนี้นะครับครูทำขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนใช้ในการเตรียมความพร้อมโดยใช้ข้อสอบของปีล่าสุดนั้นๆเป็นแกนนะครับเสร็จแล้วครูได้เอาข้อสอบที่มีลักษณะคล้ายๆกันเอามาวางไว้ด้วยกันนะครับเพื่อให้นักเรียนพอวิเคราะห์ข้อหนึ่งแล้วข้อสองข้อสามต่อไปมันจะดูง่ายนะครับข้อที่ใกล้เคียงกันนะมันจะดูง่ายเพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียนเข้าใจข้อหนึ่งแล้วข้อต่อไปนักเรียนก็สามารถทำได้โดยโดยไม่ยากเย็นนะครับอันนี้คือซีรีส์ข้อหนึ่งในข้อสอบ NETSAT หนึ่งทับหกแปด นะครับ